สวัสดีครับ พามาเบิ่งมาชมไก่ใหม่เลยครับ พามาชมไก่ใหม่ ไก่หนุ่มครับเก้าเดือนสิบเดือน เบิ่งครับ เช็คเบิ่งแล้วครับตัวนี้ครับ แผลหูแผลตาครับตัวนี้ แผลดีครับเป็นไก่หนุ่มครับ นี่ครับ พ่อพันธุ์เคยชนแพงครับ นี่เป็นลูกเท่าครับชุดนี้ นะครับเบิ่งขาเบิ่งแข้ง แต่พอไรน้ำหนักประมาณสองโลสี่ครับอยู่นี่ สองโลสี่ อนาคต เต็มอายุนะจะถึงสองโลหกเลยครับ เป็นนี่ประมาณสองโลสี่ครับ เป็นไก่หนุ่มครับ เบิ่งครับเบิ่งขาเบิ่งแข้ง เบิ่งหน้าเบิ่งตาครับนุ่มๆครับ นุ่มๆครับ นุ่มๆนุ่มๆครับ กำลังกินข้าวไหม้ครับกำลังหาวกำลังคึกครับ เบิ่งผ้าเบิ่งครับ ผ้าเบิ่งครับ ผ้าเบิ่งเทิงขางครับ เทิงขางเทิงหน้าเทิงหลัง ไปหมักไปสื่นสอบไก่ชนครับ นี่ครับบ่ผิดหวังครับตัวนี้ บ่ผิดหวังครับ อย่างไรก็ฝากติดตามกดไลค์กดติดตามนั่นเลยครับเพื่อเป็นกำลังใจครับ มันครับ ไก่นุ่มๆครับ ร้อยดีครับตัวนี้ ร้อยดีน้ำหนักดีต่อกำลังตุ่มๆครับ ต่อกำลังออกครับเบื้องหน้าเบื้องตาครับ เบิ่งครับ หน้าเบื้องตาสลาดครับ เตะเช็คไปเลยครับสี่หานาทีแผลดีครับตัวนี้ แผลดีครับ ตีหูอาชีพครับ ตีหูตีตาอาชีพเบิ้งครับเบิ้งขาเบิ้งแข้ง เตะตุ่มๆครับ บ่ผิดหวังครับตัวนี้ บ่ผิดหวังครับฝาก ติดตามนำครับ ฝาก เอฟ ซี ติดตามนำครับ ตัวนี้บ่ผิดหวังครับ ไปมักไปชื่นชอบครับ เบิ้งครับ เป็นพม่าครับ เป็นพม่าครับ แผลหูแผลตาครับตัวนี้ ไปมักแผลวงแดงครับ พอพอพันธุ์เคยชน เคยตีแพงครับ ลูกกนาสิบุผิดหวังครับ สีสิออกแม่น้อยๆหนึ่งครับพอเป็นเท่า แม่เป็นไก่เหลืองๆเนี่ยครับ มันครับมึงหนามึงตา มันครับใครชื่นชอบไฟมัก อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับกดติดตามครับเบิ่งบรรยากาศตอนแรงๆครับ เบิ่งเขาครับ เขากำลังเหลืองครับ กำลังเหลืองกำลังพอเกี่ยวครับ จับไก่ค้างไว้ครับ เบิ่งบรรยากาศครับ เบิ่งบรรยากาศตอนแรงๆครับ นี่ครับ เบิ่งครับ เขากำลังเหลืองครับ กำลังเหลืองกำลังพอเกี่ยวครับ มาเบิ่งไก่ครับ ไก่ก็สมบูรณ์ดีครับ สมบูรณ์ดีครับ เบิ่งครับเบิ่งขาเบิ่งเสือเบิ่งขาเบิ่งแข้งครับ ร้อยดีนะครับ ไก่ตัวนี้ ครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามอยู่นะครับ ติดตามนำครับตัวนี้ครับ เบิ่งครับ แท่งตอดีนะครับ แท่งตอดี สายนี่ตีหูให้ล่มครับ ตีหูให้ล่ม แข้งหนาดีครับ นี่แข้งหนา ครับ เป็นหมาหมาย่างจิ้มหมา เดินจิ้มเดินตีนะครับ นะครับ พามาหลายชั้นนะครับ ผสมมาหลายชั้นครับหลายแม่หลายพอแล้วครับ ตกลงมานะครับ ตัวนี้สิออกเป็นสีเหลืองๆครับม่วนนั้นมีแต่เป็นเท่าเบิดครับ ครับ เห็นแววนมๆแววดีนะครับ เบิ่งครับ กินเขาวไหมครับ อันนี้ก็ฝากเพียงแค่นี้เด้อครับ สวัสดีครับ